สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับผมสำหรับทัพช้างศึกของเรา ซึ่งสามารถคว้าหนึ่งแต้มได้จากซาอุดิอาระเบียได้สำเร็จครับ แม่ต้องบอกว่าเกือบจะชนะแล้วครับ เรายิงเข้าไปสองลูก แต่โดน วี อาร์ ยึดคืน แต่ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของทัพช้างศึกของเราจริงครับ ต้องบอกว่านัดนี้วิ่งกันทั้งเกมครับ จบเกมครับ ทัพช้างศึกเราคว้ามาได้อีกหนึ่งแต้มพร้อมก้าวสู่ท็อปหนึ่งร้อยอย่างเต็มตัวครับแหมดีใจมากๆครับ ในรอบหลายสิบปีครับ ที่ทัพช้างศึกเราจะเข้าไปสู่ท็อปหนึ่งร้อยของโลกครับ สุดยอดจริงครับผม และหลังจากทีมชาติไทยของเราสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ผมบอกเลยว่ามีคอมเมนต์มากมายต่างๆ จากอาเซียนจากหลายประเทศของอาเซียนมาคอมเมนต์เชิดชูกับทีมชาติไทยครับ และโดยเฉพาะเวียดนามครับ มีคอมเมนต์ถึงไทยเต็มไปหมดครับ เขาบอกว่าไทยเนี่ยแหละ คือเจ้าอาเซียนตัวจริง พวกเขาเล่นกับทีมในระดับเอเชียได้อย่างยอดเยี่ยมและสุดยอดมากๆ ฉันบอกเลยว่าไทยนี่แหละเจ้าอาเซียนตัวจริง ไม่ใช่เวียดนามของเราแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยตอนนี้ได้แซงหน้าเวียดนามแล้ว ฉันรู้สึกว่ามันเศร้าจัง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าดูจากฟอร์มไทยตอนนี้นะ เขาไม่ได้อยู่แค่ระดับเอเชียแล้วกำลังก้าวไปสู่ระดับยุโรปแล้วในตอนนี้แหม่ยิ้มกว้างสิครับ เวียดนามชมไทยครับ และบางคนก็บอกว่าไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรแล้วสำหรับฟุตบอลเวียดนาม ให้ไปเรียนรู้ที่ไทยเลย จะได้รู้แล้วรู้รอดไป อย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามกันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังเลยครับ คอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามเขาจะคิดเห็นกันอย่างไรภายหลังที่ไทยของเราผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับคะแนน ห้า แต้ม สาม นัดไม่เสียประตูเลย ไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าไทยทำไมพวกคุณไม่เอาชนะซาอุดิอาระเบียให้ได้ คุณจะได้เข้าเป็นอันดับที่หนึ่งและก็ไปเจอทีมชาติเกาหลีใต้แหมทีมชาติไทยตอนนี้ผมบอกเวียดนามเลยว่าใครก็ได้หมดครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันอยากให้หัวหน้าผู้ฝึกสอนของเวียดนามเนี่ยมาดูทีมชาติไทยว่าเขาเนี่ยทำเกมกันอย่างไรถึงประสบความสำเร็จในการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้เล่นไทยตอนนี้ฉันรู้สึกว่ามันช่างแตกต่างกับโค้ชคนเก่าของเขาซะเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า สุดท้ายแล้วไทยได้เป็นอันดับสองของสาย และไทยได้ประโยชน์ในทุกๆด้าน สามารถผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ผู้เล่นชุดแรกได้สามารถที่จะพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ และที่สำคัญเขาได้ก้าวสู่ท็อปร้อยเต็มตัว พร้อมกับคว้าหนึ่งคะแนนจากซาอุดิอาระเบียมาด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยคุณมีประตูอีกหนึ่งคนที่ยอดเยี่ยม ผิดกับเวียดนามในตอนนี้ที่เราไม่มีประตูดีๆเอาเสียเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้อินโดจะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพร้อมกับทีมไทย ส่วนเวียดนามของเราขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันกำลังดูทีมชาติไทยแข่งขันในเวลานี้อยู่ ฉันบอกเลยว่าพวกเขาเล่นได้อย่างสวยงามและยอดเยี่ยมทั้งกองหน้าและกองหลัง ไม่เหมือนเวียดนามของเราที่เล่นได้ตรงกันข้ามกับทีมไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยตอนนี้กำลังก้าวสู่เป็นผู้นำของอาเซียนโดยเต็มตัว ไทยเองใช้รูปแบบการเล่นเช่นเดียวกับตอนที่ปาร์คฮังซอได้คุมเวียดนาม โดยการเล่นเกมรับที่แข็งแกร่งพร้อมเล่นเกมรุกที่รวดเร็ว นี่แหละคือ ดี เอ็น เอ ที่เราจะต้องฝึกกันในผู้เล่นของอาเซียน ส่วนเวียดนามตอนนี้ไม่รู้ไปเอาผู้เล่นที่ไหนมาแล้ว พวกเขาเล่นกันได้อย่างล้มเหลว ผิดกับอินโดนีเซียตอนนี้ที่ใช้โค้ชจากเกาหลี และพวกเขาสามารถผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ส่วนเวียดนามเราตีตั๋วกลับบ้าน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาตอนนี้แซงเวียดนามได้อย่างเต็มตัวแล้ว ฉันรู้สึกว่ามันช่างเศร้าจัง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าดูการเล่นของไทยตอนนี้นะ พวกเขาไม่ใช่แค่อยู่ในระดับเอเชีย พวกเขาสามารถต่อกรกับทีมระดับยุโรปได้อย่างสบายแล้วในตอนนี้ แหมขอบคุณเวียดนามมากๆครับที่ชมพี่ไทยของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามหลังจากนี้ที่เคยบอกว่ากินฮอตพอตไทยมาโดยตลอด หลังจากนี้คุณจะไม่ได้กินฮอตพอตไทย แต่หลังจากนี้ไทยคงกินฮอตพอตเวียดนามโดยตลอด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโค้ชคนปัจจุบันของเวียดนามขอร้องเถอะว่าเปลี่ยนเลยได้ไหม มันดูไม่มีอนาคตกับการเล่นของพวกเราเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยช่างแข็งแกร่งซะเหลือเกิน พวกเขายังเป็นทีมที่ดีสุดในอาเซียนเสมอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอินโดนีเซียจะต้องเจอออสเตรเลีย ส่วนไทยของเราจะต้องเจออุซเบกิสถาน ฉันบอกเลยว่าโอกาสของไทยในการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ช่างสดใสซะเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้เรามาเชียร์ทีมไทยกันดีกว่า เพราะเขาคือตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอบคุณมากๆครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันรู้สึกว่าคิดถึงโค้ชปาร์คฮังซอซะเหลือเกิน ถ้าเขายังอยู่เวียดนามของเราคงไม่เป็นอย่างนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยแลนด์เจอทีมใหญ่เขาเล่นแบบเดียวกับเวียดนามเมื่อสมัยก่อนที่ปาร์คยังอยู่นะ รวดเร็วว่องไวและก็แข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นการเล่นของทีมชาติไทย ฉันบอกเลยว่ารู้สึกอิจฉาอย่างเดียว ไทยนี่แหละคือเจ้าแห่งอาเซียนตัวจริงในเวลานี้เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคือความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ของฟุตบอลเวียดนามภายหลังจากที่เปลี่ยนโค้ชมาเป็นทุเซีย ฉันบอกเลยว่าประเทศของเราได้สูญเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามถ้าเจอกับไทยในเวลานี้นะ ฉันบอกเลยว่าเราจะต้องแพ้ไทยไม่ต่ำกว่า ห้า ประตูอย่างแน่นอน เรียบร้อยแล้วครับผม คอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามครับ ที่เขาพูดถึงทีมชาติไทย พูดถึงทัพช้างศึกของเราที่สามารถคว้าอีกหนึ่งแต้มได้สำเร็จจากซาอุดิอาระเบียครับ และเข้าเป็นอันดับสองของสายด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และก็คว้ามา ห้า แต้มกับคลีนชีทครับ ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวปรบมือสิครับผม และหลังจากนี้ครับ ทีมชาติไทยของเราจะลงทำการแข่งขันในนัดต่อไป เจอกับทีมชาติอุซเบกิสถานครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ครับ กองเชียร์ชาวไทยพลาดไม่ได้ด้วยประการทางปวงนะครับผม ขอเสียงเชียร์ขอแรงใจให้กับทัพช้างศึกกันหน่อยครับผม ทัพช้างศึกสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม